สัปดาห์หน้าในชิงช้าสวรรค์ 2025 พบกับอีก 3 โรงเรียนที่จะโชว์ความสามารถ ในโจทย์เพลงเร็ว
สะโพกขนาดนี้เซ็กซี่ขนาดไหนไม่ต้องบรรยายรับรองจะต้องผวา ถึงไม่ขาวแต่ก็
ดนตรีอ่ะ
เพลงนี้บุรีชอบ
สยามดกดำงงงงงงง
อุ้ยดนตรีดีจัง
มาเข้า
ดูชุดด้วย
ทั้งงูได้ยินเสียง
เด็กไทยเราขนาดนี้แล้วนะ
ไม่
ไม่มีที่สิ้นสุดในเรื่องความสามารถ เราเจอความมหัศจรรย์ตลอดทุกโชว์เลย
โชว์ระดับนี้นะ ไปเล่นระดับโลกผมว่ายังไงก็ชนะ
นี่คือประเทศไทย Thailand the one and only เท่านั้น
ห้ามพลาดในชิงช้าสวรรค์ 2025
แต่ก็เร้าใจ
เซ็กซี่สุดเลย
งอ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 งูรีบมาเข้าฟันโนทั้งงูได้ยินเสีย
อะไรนะเมื่อกี้เราว่าอะไรนะ
แฟร์
เซ็กซี่
เซ็กซี่สดใสตัวทำไมร้อยโล
ว้า
โอ้ยหนูเจ็บป้าหนูเจ็บ
เดี๋ยว น้องจอมจะไหวไหมวะ
ไหว
แล้วเมื่อกี้สะโพกขนาดนี้เซ็กซี่และขนาดไหน
อย่าไปเข้า
เราชุดนางอะเนาะเราหน้าคนหนึ่งเนี่ย
เออหน้าเอาจริงมากนะสะโพกขนาดนี้
ก็ตีแบบ เหงื่อ
ถ้ามีไม้อยู่ตรงเอวอะ
แล้วเจ๊จอมอะถึงไม่ขาวแต่ก็เร้าใจเซ็กซี่สดใส
ก็ช่วงนั้นข่าวมาแล้ว ช่วงนั้นทำงานอยู่ในแบบออฟฟิศช่วงนี้มาขายส้มตำช่วยแม่ละขายตำส้มตำนี่เลยผิวเลยเข้มขึ้น
ไปยืนย่างไก่ ช่วยกับปักธงชัย เลยดำเลย
ใช่นั่นไงมันเป็นเรื่อง story
ก็